เฮามาบดหมู บดหมู บดหัวหอม หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่กับหมูบด สำหรับเฮ็ดไส้ เตรียมไส้ไว้ พอเฮาบดเสร็จแล้ว บัดนี้เฮาก็มาใส่นม แล้วก็เกลือ เกลือก็กะปริมาณเอา ใส่หน่อยใส่หลายตามความชอบ มักเค็มก็ใส่หลาย มักบ่เค็มก็ได้ทยอยใส่ แล้วก็นม พอเฮาใส่เสร็จเฮาก็สิผสม หมักไว้ให้นมกับหมูมันเข้าเนื้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้มันสิเฮ็ดให้หมูนุ่ม ส่วนผสมก็มีส่ำนี้ล่ะ อาหารฝรั่ง แต่ก็หมักอันนี้หมักไว้ให้หมูกับเนื้อมัน หมูกับนมมันเข้ากันเด้อ อันนี้เฮาก็สิหมักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง รอให้หมูกับนมมันเข้ากัน ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกไทยไปนำนิดหน่อย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สูตรหมักหมู อันนี้ก็หมักทิ้งไว้ บัดนี้หมูก็สิเด้ง แล้วก็นุ่ม เห็นบ่ ขนาดเฮาผสมไปหน่อยเดียวหนึ่ง หมูก็ยังนุ่มนะ นี่ละ ตอนนี้เฮาก็มาทำแป้ง ตอนนี้ก็น้ำเฮาก็ใส่น้ำต้มสุก น้ำต้มสุก แล้วก็ใส่ไข่ ใส่ไข่กี่ฟองคะ
หนึ่งสองฟองก็ได้
ถ้าฟองเล็กก็ใส่
สอง
ถ้าฟองเล็กใส่สองฟอง ถ้าฟองใหญ่ใส่หนึ่งฟอง แล้วก็เกลือ ใช้เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ย <laughs> ครึ่งช้อนชา
ช้อนตัวใหญ่
แล้วก็ผสมไข่กับน้ำ อันนี้วิธีทำแป้งนะคะ ไข่กับน้ำ แล้วก็เกลือ ตีให้เข้ากัน แล้วผสมเสร็จเราก็ให้แป้งลงไป ใช้แป้งเยอะเท่าไหร่
ไม่รู้ แป้งจะสำหรับจะเป็นแข็งแรง ผสมกันเริ่ม แต่ไม่พอจะบวกอีก
<laughs> คนเว้า อยากเว้าภาษาไทย หากเว้าบ่ค่อยแข็งแรงเด้อ แต่ว่าอยากเว้าภาษาไทย แล้วทีนี้เราก็ผสมให้เข้ากับน้ำ แล้วค่อยเอาไปลงมือคั้น เอาอีกบ่ แป้งอีกบ่คะ
แป้งไม่พอ
คิดว่าหมดเนี่ย
หมดแต่เลยไม่พอความจะจับอีก
เอาผสมก่อน ผสมเถอะ ทำอะไรลีลา เอาพี่น้อง อันนี้กับส่วนผสมของแป้ง เดี๋ยวเราเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อ เอาผสมกัน ทีนี้เราก็จะทำยังไงอีก
ใช่ผสมบนหม้อเสร็จแล้ว ความจะให้บนไม้
แล้วก็สิเอาลงมาผสมอยู่ไม้
อือหือ
ไม้โลที่ไหน อันนี้ขออนุญาตเด้อบ่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าทำเองกินเอง
ยาว ไม่สะอาดไม่พอ
คนจะทำผสมก่อน
น้ำก็เยอะแป้งจะเป็นเยอะ เพราะมันจะแบ่งสองทาง เป็นยังไง
เวลาตอบแล้ว Давай.
ตัดชิ้นเล็กๆแล้วบีบหน่อยกับอุปกรณ์อะไรก็ได้
ปิ่นมี่ ขั้นตอนก็จะยุ่งยากหน่อย
แล้วก็
หลายขั้นตอนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มืออาชีพ อ่ะ อันนี้แม่ยา นี่แม่ยามือโปรอายุ 84 ปีแล้วนะคะ สาวซ้ำน้อย
85
85เด้
Мгм.
Сейчас вам сколько лет?
85, будет скоро 86.
О, ты молодая. Вот.
Я совсем молодая еще.
Вот มืออาชีพอ่ะ давай.
Спасибо.
Пожалуйста. Вот มืออาชีพ แม่ย่ามืออาชีพ อายุ 85 ปีละ สงสัยลูกสะใภ้สิตายก่อน <laughs> ลูกสะใภ้สิตายก่อนแม่ย่า Вот вот
Давай.
เบิ่งชัดๆเอา มืออาชีพเฮ็ด
Березовый.
Давай потихоньку. Вот เบิ่งสวยงามโอ้เบิ่งหน้าตาเราเฮ็ดเด้อไข่องลงองลง
Пельмени.
ปีนมี
Да.
Это русские любит, да, когда есть.
Мгм. Пельмени очень вкусные.
Ну да, традиционное русское блюдо, позаимствованное из Китая. Вообще-то китайское традиционное блюдо.
Китайцы-то мелконькие делают, а мы большие.
Ну, адаптация под местные условия еще.
สวยงาม
<laughs> Дай мне эти.
เป็นลูกซ้าย อันนี้เป็นแม่ย่า ลูกซ้ายกับแม่ย่า เอาเบิ่งฝีมือเฮ็ดแป้งเอาชิชาติคุณตอนนี้มีคุณมีอายุเท่าไหร่
โอ้ย
<laughs>
53 ปีแล้ว
53โอ้บอกเฒ่า
ผู้เฒ่ามาก มีเคราวชิ้นเคราวเคราว
รอนิดหน่อยฉันจะใช้มีดโกน
Ты там отключил эти
Чего?
гирлянды-то?
Или нет?
Мой, мой, тащи.
พอเฮาห่อได้จะพักหนึ่งแล้วเต็มถาดแล้วเราก็มาต้ม ต้มเราก็ใส่เกลือลงไป ใส่ใบไม้ แล้วก็มีเผ็ดดำ พริกไทยดำ หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้ว
О,
บัดทีนี้เราก็มาต้ม ต้ม พอมันสุกมันสิลอยขึ้นแบบนี้แล้วแป้งก็สิเป็นใสๆ
Бита дрите.
เวลานั้นพอมันสุกประมาณนี้เราก็ใส่หัวหอมลงไป หัวหอมแบบนี้เด้อพี่น้อง หัวหอม ใส่ลงไปเลย หัวหอมใส่เพิ่มรสชาติความหวาน
Сил нет моих. Много у тебя еще, дорогой?
Много еще.
Это.
โอ้
Ой,
Штук, наверное,
อุ้ยโอ้
какой
15.
извините извините
ой, как горячо.
Вон там, ага.
น้ำกระเด็น สิฆ่าแม่ย่าแล้วพี่น้องน้ำร้อนกระเด็นใส่
Ой-ой.
ฆ่าแม่ย่าสมบัติน้ำร้อนกระเด็นใส่
จะหักแม่
วันนี้มาทำอาหารฉลองกับครอบครัว อันนี้เป็นคุณแม
Подвинь свечку.
่ วันนี้เราทำอาหารกินกันครอบครัว
Ну, подойди ты, как это делаем.
Вот, все. Да мне тут не подойти.